เกมนะอยู่ข้างนอกก็ไหลได้ตัวคูณมาเรื่อยๆครับผมดูครับสวยจังผมมาต่อดิเออ อะไรครับผมจำแจมไปต่อไหลกันไปต่อนี่ไงครับผมใครไม่เคยลองสิบเอ็ดไปแล้วคูณสิบสองไป รู้เรื่องครับ กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาในเกมในเกม Battleground Royale ของค่าย พี จี นะผมหรือว่าพับจีแข่งค่าย พี จี นั่นเองครับผมไปกันเลยดีกว่าไม่รอช้าไปวันนี้ทุนสามร้อยห้าสิบนะครับ ตาม step ผมเลย bet ที่สิบก่อนเลย auto แล้วนะเสือไปสิบหมุนนะครับผมใครที่เพิ่งเข้ารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเวลามีเกมใหม่ๆ พี จี อะไรแนะนำเพื่อนติดตามกันนะครับผมเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่ผมชอบเล่นมากเลยเพื่อนนะถ้าเกิดตรงกลางมีสัญลักษณ์ตัวเดียวกันนะมันจะขึ้นเป็นวายให้นะผมยิ่งมีเยอะแล้วบันเทิงเท่านั้นนะผมแล้วเกมนี้เหมาะสำหรับคนทุนน้อยนะผมว่าไม่จำเป็นต้องเข้า free game นะอยู่ข้างนอกก็ไหลได้ตัวคูณมาเรื่อยๆนะผมดูครับสวยจัดมาต่อหน้าผู้หญิงแถวสองให้ดิ โอ้โหหน้าผู้หญิงไม่มาแถวสองเลยนะ โอ้โหถ้ามาแถวสองรู้เรื่องนะบันเทิงแน่ๆจ้าแม่จ๋า มามาจนได้แล้วผมขอขยับหน่อยแล้วกัน ขอขยับหน่อยแล้วกันพี่สี่สิบเลยแล้วกัน all in ไปเลยดิจ้ามี่ all in ไปดิครับผมมาดูกันดีกว่าว่าขยับแล้วมันจะสวยมันจะงามหรือเปล่านะครับผมสวยมา โอ้โห ต่อขึ้นเกาะไว้หน่อยต่อแถวกลางมาได้ลุ้นแน่ๆโอ้โหขยับแล้วนิ่งเลย ขยับแล้วไม่นิ่งจัง ขยับแล้วนิ่งเกิน ไปต่อสวย มาอีก โอ้โหนิ่งว่ะขยับแล้วนิ่งนะเพื่อน โอ้ไม่ขึ้นกรอบไปเลย free game ไม่มาครับผมเกมนี้ scatter สามตัวนะครับผม ขยับหนีขยับหนีเขายากขยับหนี all in ไปเลย เฮ้ย จะหลับไหมเนี่ย จะจะหลับไหมเออกรอบมาหน่อยกรอบมาให้ได้ลุ้นหน่อย โอเคมาดีครับผมสวยเสียดายนะแบบ ทำไมไม่มาแบบตอนตัวคูณเยอะๆนะเพื่อนนะ มาตอนตัวคูณเยอะรู้เรื่องนะครับผมมาต่อดิเออ อะไรครับผมจำแจมไปต่อไหลกันไปต่อนี่ไงครับผมใครไม่เคยลองเล่นก็ลองดูไว้เผื่อชอบนะสวยครับผมดอกนี้เต็มหน้าเข้าไปดิ โอ้โหงามๆครับผมงามๆครับดอกนี้สามพันหกสิบสองเอาอีกเอาเรื่องอยู่นะสำหรับเกมนี้ครับผม Battleground Royale หรือพับจีไอพีจีครับผมนี่แหละครับผมกรอบเกิดรู้เรื่องหน้าผู้หญิงก็ด้วย เออมาหน่อยแถวแรกแถวสองไงมาหน่อยครับมาไม่ที่แถวกลางไม่ต้องขอแถวหนึ่งแถวสองนั่นเลย ไหลกันต่อครับผมหน้าผู้หญิงคือหน้าที่หนักที่สุดมาต่อดิ เสียดายนะคูณน้อยหน่อย อ๋อโหจะไม่เข้าฟรีเกมให้ผมเลยหรือ แต่ถ้าเกิดไม่เข้าแล้วแบบมือข้างนอก combo แบบนี้ให้น่ารุ้นหน่อยสวยไหลกันต่อ ต่อครับผมน้ำหญิงแถวสองนะ สวยครับผมไหลกันต่อเมื่อเอองามๆนั่นแหละสวย ไหลกันไปงามๆไหลกันไปงามๆขยับต่อครับผมตาม step ผมเลยนะครับผมผมจะไม่ย้ำที่เดิมนะครับ ถือว่าอันนั้นมันจ่ายเราไปแล้วนะเราต้องขยับหนีหน่อยจ้าเพื่อนๆ สวยมากันต่อมา มากันต่อครับผมมากันต่อดีสวย ต่อไหมเออแบบนี้หน่อย สวยอยู่สวยอยู่แจมแจม แจมแจมมาผมไม่จำเป็นต้องเข้าฟรีเป็นไงครับผมคือการ combo ขยับเป็นตัวคูณนะครับผม เกมนี้ผมคนทุนน้อยลองดูได้เลย เผื่อชอบนะ อะไรต่อผู้ชายมา ผู้ชายมาแถวสาม อ่าโอเคมาต่อสวยเออมาทีละพันก็เออนี่แหละครับผมแจมแจมไปดี มาทีละพันทีละพันก็โอเคนะไม่ต้องเข้าฟรีเกมให้ผมก็ได้นะ แต่ทุกการ combo แล้วมาจบที่แบบขนาดนั้นถือว่าแจ่มเลย โอ้โหไปกันต่อไปกันต่อแต่เดี๋ยวไม่เข้าฟรีเกมให้หรอก อ่าก่อมาอีกแล้วได้ลุ้นดิ ก่อมาอีกแล้วได้ลุ้นดิ ก่อมาอย่างนี้ได้ลุ้นดิครับผมกระสุนมาแถวสองสวย สวยครับพี่น้องครับสวยครับ แจ่มๆเลยครับมาต่ออย่าเพิ่งหยุด อย่าเพิ่งหยุดมาต่อ เออนั่นแหละแจมๆไปไหลกันปุยกันไปครับต่อครับผมมาต่ออีก สวยสวยครับหน้านี้สวยครับ combo ต่อเนื่อง เป็นไงเป็นไงผมบอกแล้วเกมนี้ครับผม ต้องรีบตามรีบตามกันนะครับผม มาขออีกสักทีดิขอสักสิบหมุนดิไม่เข้าว่าผมว่าแบบพออยู่นะ แต่จะเข้ามาฟรีเกมให้ผมบ้างไหม ขอสักหน่อยได้ไหมขอสักหน่อยได้ไหม โอ้ยอย่าเพิ่งนิ่งอย่าเพิ่งนิ่งเพื่อนอย่าเพิ่งนิ่งอย่าเพิ่งนิ่ง โอ้ยไม่ combo ต่อเนื่องเลย ต่อดิ อ่าต่อมาอย่างนี้ได้ลุ้นต่อมาอย่างนี้ได้ลุ้น ต่อมาแบบนี้ได้ลุ้นต่อมาอย่างนี้ได้ลุ้นอยู่สวย อ่ารู้เรื่องครับอย่างนี้รู้เรื่องครับมาต่อไหม สวยไหลกันต่อไหลกันต่อไหลกันต่ออย่าเพิ่งหยุดสวยครับผมแจม แจมเลยครับแจมเลยครับ งามงามไม่ดีครับผมคูณเจ็ดไปแล้ว คูณแปดไปแล้วเอาดิ ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดยังไม่หยุดสวย สวยงามตามท้องเรื่องแจมแจมหูคูณสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดไปแล้วคูณสิบสองไป รู้เรื่องครับผมหกพันแปดดอกนี้ผมว่าผมพอดีกว่านะครับผมเล่นได้ได้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมอยากได้อยากตามมาลิงก์ตั้งใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายครับ